สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ทุกคน สบายดีตอนเด็กๆพี่น้องเอ้ยหากันแล้วเวียกแล้วงาน เพื่อกินข้าวกินน้ำเพื่อเฮ็ดกับข้าวเนาะเดินทางมาแต่ เมืองสวรรค์กับค่ำเติบเนาะ 4-5 โมงแลง เพื่อเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้ว กินข้าวแล้วอาบน้ำสิพากันเตรียม
สี่คนใหญ่
ออกไปงานพี่น้อง
ใหญ่สุดรุ่นกับใหญ่
งานเฮือนดีสาวจ่อยมาถ่าแต่เฮิงเลย
สบายดี
บ่าว แพงกับสิไปนำกันวะนี่
สบายดี ไปแล้วมาถาเจ้า
เฮ้ยสาวจ่อยเพิ่นโอ้ยอ่อน อ่อนแอวซะอีกแพง อีกลางคืนน่ะหนาวปานใดกะทน
ทนแล้วเนาะ
อยากโซ่ผิว
เซ็กซี่
บัดกลางเว้นน่ะฮ้อนปานใดกะอบ
อย่า
ใส่แต่แขนยาวขายาว
เพิ่นอยากเซ็กซี่เด้โซขาขาว
บ่าว แพงก็เห็นขาขาวซะจ่อยอีก
เกิน
เซ็กซี่เหลือเกิน
แพง เห็นกะเฮ้ยสาวจ่อยบ่าว แพงเนี่ยเบิ่งขาขาวตัวอยู่
มาเธอนะคนละซีเลยเนาะ
ขาวใช่ปะ
คงบ่ให้แดดถือ อีน่ะนี่สันผู้บ่อบ
โอ้ยขาวบ่แดดบ่ถึงเลย
อ่ะสาวจ่อยเริ่มงามโอ้ยแพงมาเป็นตาลายดิแพง
เริ่มงาม
อ่ะก็เห็นว่าแพงว่าสาวจ่อยเริ่มงาม
กับสี่กับโอเค
อยู่น้ำกันมาจักสิแม่นจักปีเลยฮะก็สิได้ยินว่าแพงว่าสาวจ่อยเริ่มงาม
เริ่มงามแล้ว
มื้อนี้สิออกไปอัน งานอยู่อันนั้นเนาะเป็นไปงานเป็นเพื่อนอยู่ทางคุ้มเท่าที่ก่อนพี่น้อง อัน พอและผู้หนาห้องหมอ ลัดทงหน้าไปเนาะเฮ้ย
แม่น
มื้อนี้ก็มีข่าวเศร้าสลดใจอีกเนาะพี่น้องน้าบ่าว อ้อมเนาะเพิ่นเสียวัง2-3 โมงแลงนี่ แต่ว่าพวกเฮาสิไปงานอยู่พุ่นก่อน มื้ออื่น นี่ อยู่บ้านทั้งซอแพงถือแนวนี้พี่น้อง ผู้ใดตายก่อนเอาลงน้ำหลัง ผู้ใดตายน้ำหลังเอาลงก่อน มื้ออื่นนี่สิย้ายอัน ศพละบ่าวแล้วลงก่อน นะบ่าวอ้อมพี่น้องเพิ่นเป็นอ้ายอันอ้ายพอเลิศเนาะอ้ายคิงๆ แต่ว่าซอแพงกับบ่ได้ไปเนาะไปแต่ป้าเมา
ไปแล้ว
ป้าเมาไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซอยแล่นไปแล่นมา หลังนั่นหลังนี้ป้าเมาก็ได้
ไปมาอีกหนึ่งขนาดนะ
เออซอจ่อยก็แล่นไปแล่นมา
แม่น
สาวแพงมากับบ่ฮู้จักข่าวเนาะ ก็คิดว่า เขาเบิ่นมาเฮ็ดหยังในวัดนะประเทศเขามาคนเอาโต๊ะเอาต่างไปเฮือนดีเนาะพี่น้อง
ใจขาดเนาะ
ตายซ้อนกันบ้านเฮาฮะกะมีได้นี่ ฮะกะมีสองคู่ คู่พ่อเฒ่าน้อยกับคู่แม่เฒ่าเล็กตะกี้ อีพ่อเฒ่าน้อยตายก่อน เอาลงนำหลัง แม่เฒ่าเล็กตายนำหลังเอาลงก่อน อันนี้ก็คือกัน บ้านที่สว่างก็เคยเห็นเทื่อหนึ่งแหละ ตายทับกัน เขาเอิ้นตายซ้ำตายซ้อนนะพี่น้อง
เออ ผู้นี้ตายก่อน จะเอาเพิ่นลงตำหลังคือเนาะ
หากว่าเอาพื้นก็ดาบ่าวแล้วก็โซ่แต่ดนละเนาะ 2-3 เดือนแล้ว 3 เดือนกว่า
ดำนา เกี่ยวข้าวแล้ว
เกี่ยวข้าวแล้ว แล้วก็ลงก็เผากันตั้งแต่เกี่ยวข้าวแล้ว
แต่เก่าก็เห็นเพิ่นขี่รถไฟฟ้า ขี่ไปขี่มา
แต่ว่าแม่เฒ่านี่เนาะ แม่เฒ่านี่บ่ได้ยินข่าวว่าเจ็บว่าโซ่ เพราะเป็นลึก ได้ยินแต่ว่าเป็นเมื่อย เมื่อย 4-5 มื้อนี่บัดไปก่อน
เออ
เรามีบุญหลายเนาะ บ่ได้
บุญหลาย
บ่ได้อยู่ใส่สาดนะพี่น้อง
แล้วก็บ่เจ็บบ่ได้โซ่เนาะ
แบบพ่อสาว Peng พ่อสาว Peng ก็ไข้ 3 มื้อนะ ไข้เจ็บหัว เจ็บหัวแฮงเข้าแฮงเข้า เป็นตุ่มเต็มตนเต็มตัว แล้วก็หายใจผืดใจตัน แล้วเป็นเมื่อย แล้วก็วอยๆ ไปเลย เอาไปโรงหมอก็บ่ทัน <coughs> แต่กี้มันบ่ได้พัฒนาแบบนี้ รถใหญ่ก็บ่มี บ่มีพอคันในบ้านเฮานี่ แก่กันไปกันมารถไถ เพื่อไปฮอดก็จนซอก เอ้า ก่อนสิเดินทางเฮาก็สิมอบเงินให้สาวจ่อยกับพี่น้องเอ้ย ก็เป็นน้ำใจจากเอื้อยเนาะ พี่ผัด เมื่อกี้นี่ก็ให้เนาะเฮ้ย พี่ผัดเนาะ ให้โตเนาะ ให้โตกับให้เฮาแน่ แล้วก็ไผเนี่ยเฮ้ย
เจ๊ดำ
เจ๊ดำอยู่ไส
เจ๊ดำ
ลงที่อีกแล้วสาวจ่อยนะ
สาวผัดเลยดิ
ก็เอื้อยผัดผากมาเมื่อกี้นี่ ก็ให้โตแป้งรถไฟฟ้า
เออ
500 หั่นน่ะ
เออ สองเทื่อสามเทื่อเลย
สิว่าอีหยังสองสามเทื่อ เป็น 10 เทื่อเลย
เทื่อ มันก็ขี่รถมาเอาหน้าเตาก็ตกคันนา
<laughs> โตน่ะตกคันนา เตาบ่หมุนเด้ซะเฮ้ย
หมุนได้เตา เออ แบบก็สองเตาเลยเฮ้ย
เตาบ่หมุนเด้ตกคันนาโตขี่รถหยัง
เออ ไฟฟ้าเลยแหละ ว่า
เอื้อยก็ เอื้อยก็ผากเงินมาซอยงานเนี่ยเนาะ มาทำบุญ ว่าซั่นซะ ทำบุญอยู่เฮือนดีนี่แหละเนาะ แล้วก็แบ่งให้สาวจ่อยแน่ เอื้อยว่าแบ่งกันคนละเล็กละน้อย ก็สิให้สาวจ่อยก่อน เอื้อยเพิ่นฝากมามีจำนวนอยู่ 1,800 เนาะพี่น้อง 1,800 เอาให้สาวจ่อย 300 พะนะ โอ้ งวดก่อน 500 งวดนี้ได้ 300 เฮ้ยโต อ่ะ
ขอบคุณอื่นหลายๆเด้อ
อิหยังก็
ครับคุณเอ้ยพัดนะ
<laughs>
ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอให้เจ้าร่ำรวยกว่าเก่าเด้อ
เว้าดังๆ ไม่เขินแฮงบ่เด่นพวก
เขายังมีแฮงเด้อ ตื่นเต้น
เว้าบ่งามโลดเขินโลด เว้าค่อยลงค่อยลง
ดีใจเลยครับ
สิทธิ์ผมน่ะระวังคอ ระวังตะคริวเด้อ อันสิทธิ์ไปสิทธิ์มาอยู่
เมื่อคืนเจอผู้ชายเฮ้ยสองคน
คนมันเซ็กซี่
ย่านผู้ชายอัน ย่านผู้ชายลัดอีกเหรอวะ
บ่ได้ย้าน
ย่านเขาลัดขา มึงดู Peng บ่ได้ย้านผีกับบ่ได้ย้าน คนกับบ่ได้ย้าน ย้านแต่เขาฆ่า
ขาของบ่
จะเขาสิฆ่าหยัง
เออ ฆ่าทิ้งเลย
<laughs> เขาเป็นหยังจะสิฆ่าถิ่ม
อะไรของเนาะ
ไปเฮ้ย เดิกดื่นแล้วเฮากะ
จะมาเถิดว่าซั่น
นี่ สาว Peng ก็บ่ได้ไปตัวเปล่าเลยพี่น้อง หาเงินนำ ไป เครื่องดื่มอันนี้ อันนี้ในหมักหมู เฮ้ย หิ้วเอานี่นะเฮ้ย หิ้วเอาแบบนี้ เออ มันบ่ได้หนัก เบาๆ นะ เออ แล้วก็หิ้วนี่ ร้อยในใส่กระแจได้ลูก ไป เฮาก็สิเดินทางเนาะพี่น้อง ละพบพ้อกันอยู่เฮือนงาน ลัดทุ่งนาไปพี่น้อง แต่ว่าน้าบ่าวนี่ มื้ออื่นพอละ จั่งสิไปซอยเวียกซอยงานเขาเจ้า ตอนนี้มาถึงเฮือนงานแล้วพี่น้อง คนก็บ่หลายปานใดเนาะ เพราะว่าแยกทางกันได้พี่น้องบัดนี้ เมื่อคืนนี่ก็ประมาณส่ำนี้แหละเนาะ แต่ว่าคนเบิ่งอันเล่นไพ่ไฮโลก็สิหลายวงแหละเนาะ สามวงสี่วงเมื่อคืนนี้ มื้อนี้มีแต่วงกะล็อก วงแต่สั่นมากะล็อกวงเดียวพี่น้อง เพราะว่ามันมีสองงานนะพี่น้อง อยู่บ้านใหญ่งานหนึ่ง แล้วก็นี่อยู่บ้านน้อย คุ้มทางโรงหมอนี่ก็งานหนึ่งเนาะ แต่ว่าแม่เฒ่านี่สิได้เอาลงนำหลังเนาะพี่น้อง อ่ะ บ่เว้าหลายยายห่าง สาว Peng ก็สิเข้าไปในพี่น้อง สิไปมอบเงินตางหน้าให้เอื้อยพาดเนาะ ครอบครัวเอื้อยพาดทางอิตาลีพี่น้อง เอื้อยเพิ่นก็ซอยตลอดเนาะ บ่เคยปาเคยถิ่มดอก เป็นงานวัด งานศพเนาะ อยู่ในหมู่บ้านนี่ ถ้าคนใดที่แบบใกล้ชิดสาว Peng แน่ เอื้อยก็สิซอยเนาะ ตอนน่ะอ้ายคำเสีย เอื้อยก็ฝากมาซอย 2,000 ก็ เพื่อนพอเลิศเนาะช่วงนั้นเอื้อยก็ซอย อุ้ยหลายๆงานจนบ่จือเลยพี่น้องเอ้ย จนบ่จือแล้ว มีแต่ดีอกดีใจ ที่เอื้อยบ่เคยปาเคยถิ่ม ซอยทั้งหมู่บ้านบ้านนาโมงเนี่ยเนาะซอยหลายครอบครัวเลย แล้วก็ซอยครอบครัวน้องนี่ จุนเจือให้มีกินมีใส่เนาะ เบิ่งน้องเบิ่งนุ่งก็ขอขอบอกขอบใจขอบพระคุณหลายๆเด้อเด้อ อ่ะ ก็สิเข้าไป ยังพากันนอนเบิดแล้ววะนะ นอนเบิดละ ฮะ นอนกล่อมลาน เวลาได้สะ เออ คุยโทรศัพท์กับไผเนาะนะเนาะ ลูกสาวหล่าผู้อยู่นำกะท้องบักใหญ่พี่น้องเดือนคอง เดือนคอง อ่ะ ไปนอนแหน่ไม่บุดนอนแหละ
กล่อมร้านเพิ่น
กูบ่เคยมีพี่น้องจานชุกมีย่างอยู่เด้สนะ
เอาเอื้อยนั่งนั่งลงเฮาสิเอาเงินมามอบให้ เอาสาว แพงมาฮอดแล้วก็สิมอบให้เอื้อยหลาเนาะผู้นี้แหละผู้เลี้ยงแม่ กับป้าเดืองเรียกแต่ว่ามอบให้เอื้อยหลาได้แล้วเนาะ 1,000 บาทเป็นน้ำใจจากเอื้อยผาดครอบครัวเอื้อยผาดทางอิตาลี
ขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อให้มีสุขภาพแข็งแรงให้อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวย
โอ้ย สาธุ
เออบอกกูเป็น
พูดนี่ก็นอนข้างนอกเห็นนอนแต่เมื่อคืนนี่ มาว่ายังนอนอยู่ <laughs> เห็นก็ถ่ายรูปลงเห็นหน้าเพิ่นไปแว่ <laughs> นอนเฝ้าแต่เมื่อคืนนี่
สบายดีแน่
สบายดี กำลังคุยกับหลานอยู่
โอเคเนาะ
จ้ะของได้
มอบเงินให้แล้วเนาะก็แล้วแต่เพิ่นบริหารแล้วแต่เพิ่นสิซื้อสิจ่าย แต่ว่าเป็นของใส่ของซอยเป็น มักพริกเกลือเป็งนัวอีสังก็เป็น น้ำใจทางเอื้อยมานี่ทาง USA เนาะ เพิ่นก็ให้จัดมาให้แต่เช้าเลยแต่สะแพงกับ มอบหน้าที่ให้ป้าเมาบริหารเมื่อนี้เพราะว่าสะแพงเดินทางเนาะพี่น้อง เดินทางไปธุระนี่ละปรับปัง ก็เลยมอบหน้าที่ให้ป้าเมากับสาวจอย ขอขอบอกขอบใจเด้อผู้ใหญ่ ทุกท่านที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ คนตกทุกข์ได้ยากเนาะ ตอนตกทุกข์ได้ยากแฮงนี่ตอนคนตายนี่แหละเนาะพี่น้อง คนตายนี่ถือว่า เสียทั้งอกเสียทั้งใจ เสียทั้งทรัพย์สินเงินทองได้พี่น้องเอ้ย บ่ได้ธรรมดา สาว Peng เคยผ่านจุดนี้มาแล้วเนาะ เพราะว่า เคยโดนสองสามคนแหละ สาว Peng ก็ ทำอิดก็พ่อ ต่อมาก็ อ้ายเนาะ เกิดอุบัติเหตุรถชน ต่อมาก็แม่ เห็นไผตายก็โอ้ย สาว Peng เคยผ่านจุดนี้มาแล้วก็ทำใจพี่น้องเอ้ย บางทีก็อีตน บางทีก็น้ำตาก็ออกนำ คือเห็นเจ้าของ แต่ว่าเสียทั้งทรัพย์ทั้งสินทั้งเงินทั้งทองนี่เนาะ เสียทั้งอกทั้งใจนี่ แม่นนี่ล่ะ คนตายนั่นแหละเนาะพี่น้อง เอ้า จั่งใดก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อ เอื้อย พัดทางอิตาลีเนาะ แล้วก็เอื้อย มณีเนาะ มณีทาง USA ยื่นมือเข้ามาซอย ก็ขอให้เอื้อยทั้งสองเนาะ ครอบครัวของเอื้อยทั้งสองนั่นแหละ อยู่ดีมีแฮง อยู่เย็นเป็นสุข ขอให้พบพ้อแต่ความสุขความเจริญ สาธุ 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 เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้น้องให้นุ่ง โอเค พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง